นกมาส่องเรา เราก็ส่องนก ไม่กลัวคนเลยนะ ดูสิ นกเขามาทำอะไรกันที่ระเบียงบ้านปาริดาเนี่ย มาจู๋จี๋กันใช่ไหม แอบดู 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 ตัวหนึ่งหลบไปไหนละ หลบไปไหนละ กลับมา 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 อ้าว มานอนหลับเหรอ ไม่ได้นะ จะมาเที่ยวหลับแถวนี้ไม่ได้นะ กุ๊กกู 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 อ้าว หลับจริงด้วย เอ้ย เพลินเลยอะ อยู่ตัวเดียวก็ได้เนาะ น่ารัก ไม่ทำอะไรหรอกนะ อุ๊ย ดูเขาเกาะ ดูเขาเกาะ เอ๊ะ นี่ ที่ระเบียงปาริดานะ นี่เขาอยู่ใกล้มาก แต่ปกตินกเขาเขาไม่กลัวคนนะจ๊ะ ธรรมชาติสวยงาม กรุงเทพนี่เต็มไปด้วยกระรอกกระแต นกกระปูด นกเขา นกกระจิบกระจ๊อก นกกระแตน เยอะไปหมดอะ ดูกันเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ หนูน่ารักมาก รู้ไหม นกเขาคูรัก จุกรู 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 กังวลใช่ไหมว่าทำอะไรเนี่ย หนูจะดังแล้วนะ หนูจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ So cute bird. <laughs> Listening to me, what I'm talking about. I'm talking about you. You are so cute. Yeah. เขามานอนพักผ่อนจริงๆ ด้วย อ่ะ นอนไป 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 ไม่ต้องกลัวจ้ะ สบายใจ คนกรุงเทพเขาไม่กินนกกันจ้ะ เพราะมันตัวเล็กเฉยๆ หรอก แต่ถ้าเนื้อเยอะๆ ไม่แน่นะ <laughs> มีแต่ขนกับกระดูก ไม่กิน นะ รักนะ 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 มาบ่อยๆ นะ มานอนได้เลย มานอนทั้งวันทั้งคืนได้เลย แต่อย่าส่งเสียงดังมากล่ะ นะ โอเค โอเค Are you listening? Yeah. Do you know what I'm talking about you? You wanna talk with me some? <laughs> So cute, super cute. You are super cute.